นี่เวลาที่เผาสรีระสังขารพระแม่ครูอาจารย์ที่ทรงมรรคทรงผลนี่ ทำไม จึงพากันเหยียบ ย่ำไปในสถานที่ที่ เผาองค์ท่าน นี่แหละที่บอกว่า มันไม่เหมาะสมเหมือนเนี่ยหลวงปู่บุญล่างั้นเราเคารพเงี้ย ก็เป็นเวทีลอย ทางด้านหลวงปู่บุญมีก็เป็นเวทีลอย เห็นไหมล่ะ ทางด้านหลวงปู่ลีกุศลธโลก็เป็นเวทีลอย เราทำเป็นอันนั้นเลยไม่ได้เหรอ เป็นสถานที่ที่ประชุมเพลิงอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วเก็บรักษาไว้ เหมือนกับของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด เห็นไหมล่ะ พอไปนั้นสุทธวาส เราก็ไปตามหาสถานที่ที่เผาหลวงปู่มั่นเรา พอได้กราบไปไหว้สุดหัวจิตหัวใจหน่อยที่ไหนได้สร้างโบสถ์ทับไว้อ้าว นั่นเรื่องของเรื่องมัน บนโบสถ์นั้นใครไปเหยียบบ้างล่ะผู้หญิงบ้างผู้ชายด้วย นี่แหละวันเราพูดในประดิษฐ์สิงห์ธรรมฟัง ประดิษฐ์สิงห์ธรรมเพิ่งเข้าใจนะ ว่าทำไมแผ่นดินจึงสูงขึ้น16กิโล เห็นไหมล่ะ ทำไมแผ่นดินจึงสูงขึ้น16กิโล ก็เพราะว่านี่ กำลังของการตรัสรู้กำลังของพระอริยบุคคลที่โค่นในวิชา มีกำลังหมุนรอบตัวออกไป ข้างบน16กิโลข้างๆ16กิโลข้างล่างอีก16กิโล ดูเราพิจารณาดูนะ อย่างนั้นพุทธันดรหนึ่งพุทธันดรหนึ่งนี่แผ่นดินจึงสูงขึ้น16กิโล ใครจะข้างก็ข้างนะเราไม่เข้าไปก้าวไก่นะมันต้องถึงธรรมท่านนั้นจึงจะเข้าใจ อย่างนั้นแผ่นดินจะสูงขึ้น16กิโลได้ยังไง เพื่ออะไรเพื่อปิดกั้นไม่ให้พุทธันดรนั้นอีกไอ้พุทธันดร ไอ้ปัจจุบันนี้ ไปเหยียบย่ำทำลายพุทธันดรก่อนคือพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อน นี่เรื่องของเรื่องมันนะ นี่ตอนแรกเราก็ไม่ทราบ นี่พอเรา ศึกษาไปศึกษาไปปฏิบัติไปปฏิบัติไปถึงทราบอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง พูดถึงกำลังตรัสรู้ของพุทธเจ้าเล็กคณะสงฆ์นั่นน่ะ มันถึงระดับนั้น นี่พอเราเดินไปเดินไปเอ้าอะไรเสียงอะไรนั่นแหละเห็นไหมล่ะ นี่เราจึงระลึกถึงอ๋อพี่หน้า16กิโลข้างบน16กิโลจากนี้ไปอีกนี่ทั้งข้างทั้งล่าง เวลาที่เผา พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นพระอริยบุคคล จะทะลุลงไปในดิน16กิโล1โยชน์ ขึ้นไปข้างบนอีก16กิโล1โยชน์ ออกไปข้างๆอีก16กิโล1โยชน์ เห็นไหมล่ะ มันจะครอบไปหมดเลยนะ ในเวลาที่เราไปเหยียบย่ำในสถานที่นั้นเราจะมีกรรมขนาดไหนเอามาพิจารณาดูนะ มันก็บอกว่าโอ้อยู่ไกลๆนู่นมันก็ยังได้อยู่ใช่ มันเพียงเป็นลำแสง จะพูดถึงเหมือนกับแสงพระอาทิตย์ที่เป็นแสงพุ่งเข้ามาหาเรา นั่นแหละเรียกว่า16 กิโลแต่เราเอาจุดนั้นจุดสำคัญแห่งการเผาสรีระสังขารขององค์ท่าน ในเวลาที่อะไรล่ะเอาเวทีลอยออกไปปั๊บ คนก็ผ่านไปผ่านมาปกติ เหยียบย่ำทำลายทั้งหญิงทั้งชายเหยียบไปจุดนั้น เอาไม่รู้เลยเหรือว่าในจุดนั้นมีอะไรอ่ะ ผ่านไปเฉยๆจุดที่ตรงเผาสรีระสังขารของพ่อแม่ครูอาจารย์นี่ขนลุกขนชันขนพองสยองก้าวขาแทบไม่ออกดูดิ อีพวกเราไม่เข้าใจเฉยๆน่ะ พูดง่ายๆว่ามันปฏิบัติไม่ถึงนั่นน่ะเรื่องของเรื่องมันนั่นน่ะ นี่ไปไหนก็เวทีลอยไปไหนก็เวทีลอยโอ้มันก็เทือนนะ